วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ แชแนล Petite VDO นะคะ และวันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาถามคำถามกันนะคะ ก็รวมแล้วก็ 70 กว่าคอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คำถามแรกจาก LPS Studio ทำไมเปิร์ติสถึงชอบ Cubic เพราะความคิดส่วนตัวเรานะคะก็คือว่า Cubic น่ารักนะคะ แล้วก็สวยด้วยแล้วเราก็ชอบพวก detail บนตัว Cubic นะคะ ก็นั่นแหละนะคะ คำถามที่ 2 จาก PIN LPS Studio ใช้อะไรในการถ่ายทำคะ และก็เวลาเล่น LPS รู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ เราใช้กล้องในการถ่ายทำค่ะ กล้องเราชื่อ Nikon D3200 นะคะ แล้วก็ รู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะคะแบบ ได้ทำสิ่งที่ชอบมันก็สนุกดีนะคะคำถามจาก Golf and Gam Channel แล้วก็พี่เปิร์ติชอบ LPS Custom ตัวไหนมากที่สุดคะ เราชอบตอนนี้ที่สุดคือคอลินนะคะคำถามจาก LPS LPS ชอบสีอะไรคะ เราชอบสีแดงนะคะ คำถามจาก LPS underscore Titari Channel เพราะอะไรถึงเริ่มอัดคลิป และเพราะอะไรถึงรู้จักแอดเล่น LPS ก็เริ่มอัดคลิปเพราะว่าเราเคยเห็นคนทำคลิปลง YouTube นะคะ แล้วมันก็ดูน่าสนใจแล้วก็สนุกนะคะ ก็เลย ลองทำดูนะคะ ก็ที่รู้จัก LPS ได้ก็เพราะว่า เราเคยซื้อ LPS สักตัวมาตอนเด็กๆนะคะ แล้วเราก็ เห็นโลโก้มันเขียนว่า LPS นะคะ เราก็เลย search หาใน YouTube นะคะ และเราก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนนั้นนะคะคำถามจาก MLP ภูมิภูมิ เล่นโพนี่หรือ Monster High หรือเปล่าครับ เราไม่เล่นMonster High นะคะ แต่ว่าเราเคยเล่นโพนี่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ ทำแล้วก็ทำวิดีโอแล้วก็เล่นแต่ LPS นะคะ คำถามจาก Pet Shop เนพี่ชอบ LPS ตัวไหนมากที่สุด เราชอบ Cubic นะคะ หรือตัวที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ คำถามจาก p a d e r MMP and LPS TV นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ จะไลฟ์สดข้ามปีไหม ก็ดูเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะ แต่ช่วงนี้เราป่วยอยู่นะคะ <laughs> ไม่รู้จะไลฟ์ไหม LPS ตัวไหนสวยที่สุด ถ้าสวยที่สุดเป็นเทเลอร์นะคะ ถ้า ชอบสุดเป็นคิวบิก ทำไมถึงทำ YouTube เพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่สนุกนะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากอะไร เราเคยเห็นคนทำคลิปLPS ลง YouTube นะคะ แล้วมันดูน่าสนใจนะคะ เราก็เลยลองทำนะคะ ก็เลยทำมาถึงตอนนี้นะคะ คำถามจากเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ ถามว่ามี LPS กี่ตัวนะคะ เราขอบอกว่า มี LPS ประมาณ 150 กว่าตัวนะคะ คำถามจาก LPS Lovely TATV นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ 1. มี LPS กี่ตัว เราตอบไปแล้วนะคะ 2. มีสกุชชี่กี่ชิ้นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่เคยนับนะ 3. ทำไมถึงชอบ LPS เพราะว่า LPS มันดูมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามัน bubble head นะคะ แบบหัวดุกดิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ น่ารักด้วยนะคะ 4. ระหว่าง LPS กับ Squishy ชอบอะไรมากกว่ากัน ชอบ LPS นะคะ 5. เคยเล่นสไลม์ไหม เคยเล่นนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้ว 6. ทำไมถึงต้องน่ารัก ไม่เคยเห็นหน้า แต่คิดว่าน่ารัก ขอบคุณค่ะ <laughs> อยากถามว่าพี่ชอบกินอะไรหรอคะ เราชอบกินชานมไข่มุกนะคะ <laughs> ดอกไม้มีสุขถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ เราอายุ 11 ปีนะคะ คำถามจาก bunny_squishy นะคะ 1. มี LPS รุ่นเก่ากี่ตัว เรามี LPS รุ่นเก่า 62 ตัวนะคะ น่าจะประมาณเท่านั้นนะคะ 2. มี LPS รุ่นใหม่กี่ตัว น่าจะ 10 กว่าตัวนะคะ 3. เริ่มทำคลิปตอนปีพ.ศ.อะไร ปี 2015 นะคะ ขออีกหนึ่งคำถาม ชอบ LPS Tuber ไทยคนไหนบ้าง ก็เราชอบเมนี่ ชอบพี่กัน ชอบ คนในกลุ่มขับรับ LPS ชอบอีกหลายๆคนเลยนะคะ คำถามจาก LPS April TV ทำไมเปิดติดไม่เปิดเผยหน้า เพราะว่า เราไม่อยากเปิดหน้านะคะ แล้วก็ โชว์หน้าบนอินเทอร์เน็ตมันอันตรายนะคะ ทำไมเสียงน่ารักจัง เสียงน่ารักเหรอ มีแต่คนบอกว่าเสียงเหมือนผู้ชาย <laughs> Punch Baby ถามว่า 1 ถ้าแม็กเป็นแฟนกับคิวบิกมันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม็กเป็นพี่ชายคิวบิกนะคะ 2 เปิดจะเลิกเล่น LPS ไหม ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่อยากเลิกเล่นนะคะ ก็ยังอยากเล่นอยู่ คำถามจาก #DragonIdol 1 ชอบใครเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เราชอบ ถ้าเป็น คนก็ชอบ Overact นะคะ 2 อยากเจอดาราคนไหน เฉยๆนะคะ ไม่อยากเจอใคร <laughs> 3 คิวบิกเป็นคู่กับตัวไหน คิวบิกไม่มีคู่นะคะ 4 ชอบโรงเรียนไหม ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็นั่นคือคำถามทั้งหมดที่เราจะมาตอบในวันนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ